ผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์ถ้ามานั่งดูว่านายกจริงใจไม่จริงใจ ปัญหาที่เราต้องดูตอนนี้ก็คือว่าไม่ว่านายกสมชายหรือนายกอภิสิทธิ์เนี่ยเจอสถานการณ์ วิกฤตการเมือง ซึ่งฝ่ายบริหารก็มีวิกฤตของความแคลงใจความไม่ไว้วางใจเต็มที่เท่าไหร่นัก สภา สถาบันนิติบัญญัติ ก็ไม่ค่อยมีใครแน่ใจว่าเป็นที่พึ่งได้ขนาดไหน ใช่ไหมครับ บางคนไปถึงสถาบันตุลาการเป็นยังไงสถาบันตุลาการบางคนก็ว่าเป็นที่พึ่งได้บางคนก็บอกว่าตุลาการพิวัตรมากไป
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้คือไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวของใครแล้วล่ะอันนี้คือปัญหาที่สังคมไทยต้องคิดด้วยกันแล้วล่ะว่าเรามีเจอวิกฤตการณ์ทางการเมืองหลายชั้น
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าป่วยการที่มานั่งดูนายกเนี่ยพูดดีไม่ดีผมว่านะฮะจริงๆก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีพอสมควร แต่นี่ไม่พอละครับสถานการณ์วิกฤตนี่มันต้องการภาวะผู้นำยิ่งกว่านี้อีก และอันนี้ต้องการการคิดด้วยกันทั้ง3สถาบันคือไม่งั้นใครก็ไม่หวังพึ่งสถาบันไหนไม่ได้สักสถาบันก็คงลำบาก
ครับ
แล้วไปโยนความรับผิดชอบสถาบันใดสถาบันหนึ่งหนักข้อไปก็เกินกำลังใช่ไหมครับนี่เกินกำลังก็คือว่า มันก็ไม่ work อะครับเอาจริงๆอะแต่ที่ผมคิดว่าวิกฤตแท้จริงของเราก็คือว่า เราจะต้องสร้างดุลยภาพของ ความสำคัญและบทบาทของสถาบันทั้งบริหารตุลาการและนิติบัญญัติอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ฝ่าตรงนี้นะครับไล่มาติดพันกันเนี่ยผมคิดว่าไอ อารมณ์หรือว่าความรู้สึกแคลงใจเนี่ยยอมรับได้
ครับ
นะครับอันนี้มาตรการที่นายกเสนอเมื่อกี้
ครับ
ที่เป็นคลิปเมื่อกี้ผมก็คิดว่านี่มาตรการอันนี้ก็คือเพื่อจะสร้างช่องทางว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่สถาบันนิติบัญญัติเนี่ย จะเป็นแทนที่เป็นสถาบันบริหารนะฮะ
ก็เป็นฝ่ายตรวจสอบ
คือ ว่านิติบัญญัติเนี่ยซึ่งมีเวทีทำงานเต็มรูปกว่าเนี่ยจะเป็นที่พึ่ง มองในแง่หนึ่งก็นายกแยกตัวออกมาแต่มองอีกแง่หนึ่งก็คือให้สถาบันนิติบัญญัติเนี่ยแสดงตัวเองเป็นภาวะผู้นำหน่อยในการแก้วิกฤตครั้งนี้ซึ่งผมคิดว่านี้ก็น่าท้าทายสถาบันนิติบัญญัติในแง่สถาบัน
และจริงๆแล้วสถาบันนิติบัญญัติก็เป็นฝ่ายตรวจสอบ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยกให้ฝ่ายตรวจสอบเป็นคนตรวจสอบเสีย
ครับ
คุณคำนวณว่าไง
ผมว่าดีครับ แล้วก็ผมเชื่อว่านายกเนี่ย ไม่ใช่จริงใจอย่างเดียว มั่นใจในข้อมูลหรือในความจริงเนี่ย ที่ตัวนายกหรือรัฐบาลมีอยู่ เพราะผมเชื่อว่านายกก็อยู่ในวอร์รูมตลอดในช่วง 11 12 13 นั้นเนี่ย แต่คราวนี้คือสิ่งที่ฝ่ายค้านเนี่ยเอาข้อมูลมาเสนอเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ ด้วยความเคารพก็คือพิสดารทีเดียวอ่ะ คืออาจารย์ครับแค่มีผู้หญิงถูกจิกผมอะนะสื่อเขายังจับภาพมาได้อะคราวนี้ไอ้ภาพที่พยานคนนั้นน่ะ ที่สสฝ่ายค้านเอามาพูดเนี่ยว่า เห็นทหารยิงปืนแล้วก็ตายเป็นใบไม้ร่วงแล้วก็ขนศพขึ้นรถอะไรเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้อะที่จะไม่มีสื่อที่ไหนจับภาพไว้ได้
ครับ
แต่สมมุติว่าถ้ามีจริงเนี่ยนะฮะ ของพันนี้มันหลอกกันไม่ได้มันก็จะปรากฏในกรรมการชุดนี้แหละ ถึงกรรมการชุดนี้จะมีฝ่ายค้านหรือคนของฝ่ายค้านอยู่ด้วยเนี่ยแต่มันก็มีฝ่ายต่างๆฝ่ายอื่นๆอยู่ด้วยซึ่ง ผมเชื่อว่าคนที่มีใจเป็นธรรมเนี่ยมีอยู่ และเนี่ยมันจะเป็นตัวพิสูจน์
ครับ
จะพูดว่าจับโกหกของทุกฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็สุดแท้แต่
ตกลงคนที่เป็นกรรมการก็จะต้องทำหน้าที่เหมือนสภาเมื่อ2 วันนี้นั่งฟังนั่งดูวิดีโอคลิปของคนส่งมาแล้วก็นั่งฟังดูอีกทางหนึ่งแก้แล้วก็นั่งดูว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของเท็จ
ครับ ครับ
คงไม่ได้กันมั้งครับถ้าทำแค่นั้นน่ะ ผมคิดว่าเราต้องยอมรับก่อนว่า มันมีสถานการณ์คือบทเรียนของเราเช่นเหตุการณ์หลายอันซึ่งเรารู้สึกว่ามีคนบางส่วนเขารู้สึกเป็นผู้เสียหายแล้วก็ ญาติเขาหายอ่ะ
ครับ
ก็ต้องมาพิสูจน์สิครับว่าหายอย่างไรหายเมื่อไหร่ใช่ไหมครับคือที่บังเอิญก่อนที่จะมาผมได้คุยกับท่านที่ เป็นผู้เสียหายในเหตุการณ์ทางสถานการณ์ที่ภาคใต้
ครับ
ก็คนที่เสียหายเนี่ยเขาก็ต้องการจะได้คำตอบ นะครับว่าคนญาติที่เสียหายไปตอนนี้ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าจริงไม่จริงก็ต้องพิสูจน์ผมคิดเพราะฉะนั้นกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จึงต้องยอมรับก่อนว่าโจทย์มันไม่ใช่แค่นั่งดู ไอ้ที่เขาส่งมาให้นั่งดูก็ใช่แต่ว่ามันต้องสอบข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็ต้องมีความต้องช่วยกันคัดเลือกคนที่ทุกฝ่ายเชื่อว่าคือยอมรับกันได้ว่าเที่ยงธรรม
ครับ
แล้วก็มีความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในบางกรณีก็ ถ้าเราเชื่อนิติวิทยาศาสตร์จะช่วยได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราคงต้องช่วยกันหาต้นทุนกลางที่เรารับกันอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่งั้นเราก็บอกว่า ความจริงก็มีแยกกันก็แล้วกันอย่างนี้ก็ เริ่มต้นก็ไม่ได้แล้ว
คืออันนี้ผมว่ามันเป็น เพียง แก้ความคับข้องใจ ในเรื่องของการจัดการสลายฝูงชน
คลางแคลง
หรือยุติการชุมนุม ที่รุนแรงหรือไม่รุนแรงหรือผิดขั้นตอนเท่านั้นไม่ได้แก้ปัญหาความขัดแย้งของกลุ่มการเมือง
ครับ
ในเรื่องเข้ามามีอำนาจ
เพียงหาข้อเท็จจริง
ฮะ มันก็ช่วยได้คือทำให้รัฐบาลเนี่ยยืนยันว่าทำถูกต้องแล้ว ซึ่งจะได้เป็นมาตรฐานต่อไปการชุมนุมเนี่ยจะได้มีระบบระเบียบ และการสลายก็อยู่ในการกำกับดูแลของประชาชน
ครับ
แต่ไม่ได้แก้ปัญหาวิกฤตการเมืองของกลุ่มนี้สองฝ่ายนี้
ถูกครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่นายกเสนอ
อีกชุดหนึ่ง
ข้อหลังเนี่ย <laughs> ชุดหลัง
เดี๋ยวไปอีกชุดหนึ่ง
ชุดสองเนี่ย
คุณคำนูนจะมีอะไรไหมหรือไม่งั้นผมมีโทรศัพท์จากท่านสวสุมนสุตวิริยวัฒน์นะครับ
ไปอาจารย์สุมนก่อนก็ได้ครับ
เป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเพชรบุรีเราจะได้ฟังเสียงของสุภาพสตรีด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์สุมนครับ อาจารย์สุมนครับ ท่านรออยู่ในสายนานพอสมควรเพราะว่าผมยังไม่ได้จังหวะ อาจารย์สุมนยังอยู่ในสายหรือเปล่าครับ ถ้าไม่งั้นคุณเดี๋ยวเราต่อไปหาท่านใหม่นะครับเชิญครับ
ก็ ที่ผมว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยในเรื่องสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ผมว่าทำได้สำเร็จแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าการทำเนี่ยจะเอาใครมาทำหรือจะทำร่วมกันยังไงก็คงเป็นประเด็นอยู่พอสมควรเนี่ยนะฮะแต่หลักฐานเนี่ยมันหาได้ไม่ยากแล้วผมว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะเราจะมีประจักษ์พยานใหม่ๆอย่างเป็นต้นว่าผมเชื่อว่าคนในชุมชนอย่างนางเลิ้งอะไรเนี่ยนะ เขาจะต้องออกมาแน่
ต้องมีถ่ายรูปหรือถ่ายอะไรต่อมีอะไรโอ
เขาให้ข้อมูลแน่มีถ่ายรูปมีอะไรนะฮะหรือแม้แต่ในเน็ตเนี่ย
้
ในพันทิปเองในอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ ทีแรกมันก็จะมีรูปโผล่ออกมานะฮะแต่จากนั้นก็จะมีการแก้เข้ามาว่าอันนี้เขาถ่ายเองมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าเรื่องนี้เนี่ย มันอย่างภาษาที่คุณทักษิณเคยพูดอะช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดเนี่ยมันปิดไม่ได้หรอกครับถ้ามีคนตายเยอะขนาดนั้นจริงทหารขนไปจริงเนี่ยนะฮะ สังคมระดับนี้แล้วเนี่ย <laughs> มันไม่สามารถจะปิดบังกันได้ครับ
กลัวแต่งเรื่องได้ไหมเฟกคือเอาภาพคนตายที่ไหนก็ไม่รู้กันนี้ก็โพสต์กันแหลกเลยเนี่ย
ไม่ควรจะกลัว
ก็ต้องควร
ไม่ควรจะกลัว
ไม่ควรจะกลัวคือผมคิดว่าตอนนี้แต่เราต้องจำกัดโจทย์ให้ชัดนะ
ต้องมีโจทย์ชัดครับ
คือโจทย์ชัดก็คือโจทย์ว่าเกี่ยวกับการปราบปรามการชุมนุมหรือการความจลาจลอะไรที่เราเห็นเป็นปรากฏการณ์แต่ไม่ใช่เรื่องอื่นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าโจทย์มันชัดแล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การดูแลใครถูกใครผิดได้
ครับเราไปท่านสวเพชรบุรีสักนิดนะครับอาจารย์สุมนครับสวัสดีครับอาจารย์สุมน
ตอน
สวัสดีค่ะอาจารย์จำศักดิ์
อาจารย์สุมนครับได้ฟังมาโดยตลอดแล้วก็เมื่อวานก็อยู่ในสภาเนี่ยอาจารย์สุมนมองว่าท่านนายก ที่เสนอให้มีคณะกรรมการโดยฝ่ายรัฐสภาเป็นไปตกลงกันว่าจะมีองค์ประกอบอย่างไรเนี่ยท่านนายกไม่ยุ่งแต่ปล่อยให้รัฐสภาไปทำตรงนี้อาจารย์สุมนคิดว่าไงครับ
ความคิดเห็นของฉันนะคะ เพราะฉะนั้นว่าก็เป็นเรื่องดี ดีกว่าสมัยท่านนายกสมชาย
ครับ
เพราะว่าครั้งนี้ท่านนายกให้สภาเป็นผู้ดำเนินการ เมื่อครั้งที่คุณสมชายนั้นท่านก็ให้คนอื่นทำอย่างที่อาจารย์จำศักดิ์ว่าแต่เป็นคนอื่นที่ ไม่มีใครรับรู้สักเท่าไหร่แล้วก็เป็น อะไรไม่ใช่ทุกฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เห็นว่าก็เป็นเรื่องดีที่ท่านนายกให้กลางสภาซึ่งรู้เรื่องของปัญหาแล้วก็ให้สภาเป็นที่ที่แก้ไขก็จะได้เป็นผู้ตรวจสอบว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ
ครับ อาจารย์สุมนนั่งอยู่ในสภาเนี่ยเห็นการทำงานของสสเห็นการทำงานของสวจะมีอะไรข้อตั้งข้อสังเกตไหมครับ ในการให้คำแนะนำรัฐบาลครับ
อ๋อค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่าการทำงานของสวเราแม้จะเป็นไม่ใช่เขาเรียกนักการเมืองอาชีพแต่ว่าเราทำการบ้าน เรามีความตั้งใจ เราอยากที่จะอภิปรายอยากช่วยคลี่คลายปัญหาของบ้านเมืองอยากจะให้ความเห็นต่อท่านนายกชี้แนะ อะไรทั้งหลายทั้งปวง แต่สำหรับสส เรียนเพิ่งเป็นนักการเมืองครั้งแรกแล้วก็
ครับ
ผมมาเห็นบางครั้งก็ท้อใจเหมือนกันที่เห็นการอภิปรายของสส โดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ มันแสดงลีลาหรือเหมือนกับจะไปทำสงครามกันหรือไงที่เอาจริงเอาจังมันบอกไม่ถูกว่า โดย พูดเยอะพูดยาวพูดนานแล้วก็เรียนพูดเลยว่าเนื้อหาสาระ ไม่เคยได้